ว่าถั้งเรื่องภาวนาทําไมพระพุทธเจ้าจึงให้เราพวกาให้พวกเราภาวนามันจําเป็นยังไงจึงต้องภาวนาไม่ภาวนาจะได้หรืออยู่เฉยๆจะได้หรือเป็นจําเป็นที่สุดถ้าหาว่า คนต้องการอยากจะพ้นจากทุกข์แล้วก็ต้องภาวนาทางภพราวนาเท่านั้นน่ะทางเดียวนี่แหละที่จะให้พ้นจากทุกข์เห็นนั้นะพุทธเจ้าจึงสอนพวกที่อยากพ้นจากทุกข์คือหัดภาวนาภพราะวนาก็หมายความถึงรวมใจ ให้เป็นหนึ่งจิตใจของคนเรามันกลางมันวุ่นวายหาขอบเขตไม่ได้ตลอดวันข้ามคืนรุ่งวุ่นวายเยอางงั้นอันเทศนาว่ากลางคืน เป็นไฟกลางคืนนั้นในกลางวันเป็นไฟกลางคืนนั่นมันกุ่นอยู่มันจะไงมันไม่ไม่ออกเป็นไฟกลางคืนนั่งกุ่นอยู่หันแต่เวลากลางวันนั่นแดงโล่งหมดเลย คือมันออกธรรมออกลงธรรมเลยกลางคืนในคิดนึกนอนหลับแล้วก็ยังรามอยู่คือคิดนึกรามอยู่เหตุนั้นมันยังต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์นืนเหตุนี้แหละพระองค์จึงสอนให้เรากระทำภาวานา ถ้าหากทำภาวนาจิตใจลงเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วตั้งมั่นแน่วแน่อยู่แล้วไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนเป็นสุขทุกข์เมื่อจึงสอนให้ภาวนา าวนาสมาธิได้แก่จิตเป็นหนึ่งถึงซึ่งเอกกตาลรมเอาอันเดียวนั่นแหละอยู่ในที่เดียวนะเอาอันเดียวเป็นอารมณ์จิตมันไม่มีอันเดียวจริงอยู่ขานแน่ถ้าไม่ง่ายก็ไม่เรียกจิต แต่อันไม่ไม่มีอันเดียวนะให้ไปอยู่ในจุดเดียวจิตพุกันมากมายนะให้ไปอยู่ในจุดเดียวเอาพุโทโธก็ดีเราเอารหังกด็ดีนาปาสติก็ดีเจ้าใดอันหนึ่งก็เอาตรงในจุดเดียวแล้วเรื่องอะไนั้นไม่เป็นปัญหา ส่งสายไปไหนมันก็ไม่เวลไม่มวปัญหาส่งก็ดีไม่ส่งก็ดีจิตลงเอกตาลงไป็นหนึ่งแล้วมันเ็แวบออกไปบ้างยึดส่งไปบ้างแต่ว่ามันไม่เอาเป็นอารมณ์ถ้าจิตเป็นอารมณ์เดียวนะ ดูเพชรเนีนกินดาท้อชอบใจแล้วแล้วดูให้แต่ในสิ่งนั้นนั้นสิ่งอื่นมันอยู่นอกๆกันกนะมันไม่ดูดูมันก็ไม่เอาใจใส่ดูก็สักแต่ว่าดูนั่นสิ่งที่มันชอบันมันไปนเพ่งแต่สิ่งที่ชอบเรียกว่าอารมณ์อันเดียวจิตมันคิดนึกสงสยัย ช่างมันแต่ว่าสิ่งมันมันชอบใจมีอยู่อันหนึ่งความยินดีพอใจในอารมณ์เดียวนั่นแหละเป็นเหตุให้เราตั้งมัน่นแนวแน่ไม่เผลอสติสิ่งทัหลายทั้งหมดในโลกอันนี้ แค่ที่จริงแล้วมันเป็นสภาพว่าหนึ่งของมันตั้งหากัันลงถึงของจริงแต้มันมีอะไรเหลือจริงวัดทุกสิ่งทุกอย่างคนเคกิดก็มาแก่เจ็บตายลงของเก่าสภาพเดิมของเขาความคิดความนึกสงสัยไปไปมากระงสภาพของเขา อะไรที่ยังมันเหลือจากสิ่งที่นอกเหนือจากสภาพของเขาไม่มีอันที่คิดส่งไปซึ่งว่ามากไม้ร้งหลายก็ล้วนแล้วแต่ความหลงอันถ้าไม่หลงอาหลณงสภาพตามเดิม แม่นอกเนื้อไปจกสภาพถึงว่าจิตอันที่มันเปลี่ยนสภาพตา่างเดิมมันจังหลงแน่วเน่เต็มที่เข้าถึงเอก,กตาลมได้พิจารณาบันถึงที่มันลงถึงที่สุดพิจารณาของตัวของเราเนี่ยแหละไม่จองอื่นไกรเห็นตัวของเรานี่เป็นดิบ เห็นตัวของเรานี่เป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม,มันที่เป็นตนเป็นตัวมันพลิกวิง่งริงตัวได้อยู่นี่เคลื่อนที่มันเคลื่อนตัวได้อย่างนี้เพราะดินน้ำไฟลมมัน,นสมบูรณ์ถ้ามันวิกลถ้ามันไม่สมบูรณ์มาขาดอะไรหนึ่งตัเช่นไฟขาดมันเย็นมันกำไมมีลม นี่ต่ดินกับน้ำลมก็เลยหายไปนั่นก็กระด้างเนี่ยว่นโลกลกเป็นโลกเน,นบชาถึงว่ามันอยู่กับดินน้ำไปลมคนที่ว่าคนว่าคนนั้นเราสมมติต่างหาก ความปันจริงแล้วดินน้ำไฟลมมันนะผสมก็เป็นข้ออนุมาแล้วเคลื่อนไหวไปมาตังคียาการกองจิตนั่นแหละเคลื่อนไหวไปมาอยู่งั้นให้คนทีุ่้ดมากกว่าแกชํำรุดสุดโทมไปสุดโฉมไปก็ไปไม่ได้กันนี่ตกลงก็อยู่ของเก่า ทอดทิ้งลงของเก่าเปรียบมันก็ทอนไม้ทอนฟืนนอกจากนั้นท่านเปรียบมันก็ฟืนนั้นเผาผีทั้งหัวทั้งท้ายไฟไหม้หมดตรงกลางก็มีน้ำเน่าน้ำหน,ำน,ำน,ำนอง,งผีตกตรงนั้น ใครจะเอาปืนตน่นั้นมาใช้ไม่ได้ร่างกายของคนเราก็เหมือนกันมันก็ท่อนไม้ทนปืนทำอะไรไม่ได้เป็นเนื้อเป็นปลาก็ยังเอาไปทำอาหารการกินอันนี้เปล่าใช้ไม่ได้หมดตรงงัอของเก่าอีก มาเกิดใหม่เอามาเอามาปรุงเป็นใหม่หอีกปรุงใหม่เป็นรูปเป็นกายขึ้นมาเคลื่อนไหวไปมาตามเมืองเท่าพัลมของเก่าอีกทั้งรูดสุดสองเปลงไปละลายเท่าเป็นของเก่าอันอีกกินน้ำาไปลมของเก่าเชื่อว่าเราก็ไม่ใช่เชื่อว่าใครก็ไม่ใช่ทั้งหมด นี่คนที่สุดเราเป็นขี้ขโมยไปขโมยเอาดินน้ำไปลงเขาของที่อยู่ในโลกอันนี้อามาเป็นตนเป็นตัวเป็นเราเป็นเขาเมื่อถือว่าตนว่าตัวว่าเราว่าเขาอยู่นี้มันต่างขี้ขโมยแท้ๆคนใดยังเป็นขี้ขโมยอยู่ไม่ควรจากทุกข์ ถือของกูของกูยังไรยังไม่พ้นจากทุกเมื่อเห็นเป็นสภาพที่น้ำไปลมแล้วปล่อยวางเลยเมื่อนั้นแหละยิงจะพ้นจากทุกพระพุทธเจ้าสอนเราอย่างนี้ท่านเป็นจริงท่านเห็นจริงเป็นจริงแล้วสภาพตามจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง นสอนพวกเราพวกเรายังวันอาทิห็นตามไป็จริงจงพิจารณามันพิจารณาไม่ได้เพราะเหตุที่ใจไม่เป็นสมาธิเพราะที่ใจไม่เป็นอาเป็นอารมณ์อันเดียวจึงพิจารณาไม่ได้เหตุนั้นเมื่อพิจารณาไม่ได้ก็ต้องวางเสียอ,อันพิจารณานั้น เอาใจนี้ให้จุอย่าอธิบายมาได้เบื้องต้นการพิจารณาการสํารวมใจเมื่อสํารวมใจแล้วจะเกิดความรู้เห็นเป็นสภาพวะสภาวะตามเป็นจริงเรายังจะปล่อยวางลงไปได้เรียกว่าปัญญานันเมาธิ จะให้เกิดปัญญาเป็นอย่างนี้อย่าไปชิอย่าไปดิ้งดอนใจเฉยเฉยเรามาปฏิบัติฝึกหัดภาวนาต้องปฏิบัติให้เป็นไปมันแก่อายุมากมาแล้วแก่เท่าชรลาแล้วควรรีบเร่งควรรีบร้อน ของที่เราได้มานี่เรียกว่าได้มาโดยดยยากเรียงว่าได้โดยยากปฏิบัติได้โดยยากคนปืนแต่แสนยากเงินมีเช่นนี้แล้วจงพิจารณาให้เห็นของจริงในธาตุสี่น้ำไฟลงมานี่แล้วมันเห็นจริงตามสภาพเป็นจริงของมันมันยังอยคุมค่ากับเรา ปฏิบัติายากรักษา,ายากนั้นคุ้มครองมามาแล้วยากเหลือเกินเราคุ้มครองไปยังให้เจ็บมันก็เจ็บเราคุ้มครองไปยังให้แก่ก็แก่เดี๋ยวก็คุ้มครองไ่ยังให้ตายมันก็จะตายอันนี้รักษา,ายากเหื่อยาก เพียงแต่รักษายากเท่านั้นไม่ทำประโยชน์ได้แต่ของยากคือความทุกข์นั่นเองคันทำให้ได้ประโยชน์คุ้มค่ามันของยากกันเลยไม่เป็นประโยชน์ไม่ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยคือยอมสาระเสียปล่อยวางกันเลยหมดเรื่อง มเมื่อมันเจ็บก็ทิ้งเสียมเมื่อมันแก่มันตายก็ทิ้งเสียมันทิ้งเราแล้วก็ทิ้งมันนั่นเองคุ้มค่ามันทิ้งเราเราอา,า,าอะไรอาวรณ์ไม่คุ้มค่าเป็นหนี้เรื่อยไปทำตามเจ้กว่าสอนแล้วทำถ้าหาก็ไม่ทำก็ไม่ รู้จักผิดจักถูกรู้จักดีจักชั่วทำลองดูว่ามันจะเป็นไปนตามท่านว่าไหมมันเป็นแล้จะได้รู้จักว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าหากมันไม่เป็นมันก็ผิดจากหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ ศาสนาสอนให้คนทำไม่ใช่สอนให้คนพูดสอนแล้เอาไปพูดเอาไปคุยไม่ใช่อย่างนั้นทำมากก็ทำทำน้อยก็ทำอย่างไม่มีอะไรอย่างหนึ่งสอนให้อดทนํำเดียวเท่านั้นนะอดทน อดจะเป็นประมาณจริงไงนะฟองหมด,ดหมดหมดอดคำเดียวจะน,นี่อดทุกสิ่งทุกอย่างความทุกเดือดร้อนขึ้นมาก็อดเอาฟองกระซับกระสายวุ่นว,วายก็อดไม่ต้องไปกระซับกระส่วุ่นวายมัน,วมนความดีความชั่วทั้งหมดอดหมดความอดนั้นแหละ มันเป็นตปะธรรมสามารถที่จะระง,งับความเวทนานนั้นได้อดอันเดียวเทนะ่านั้นไม่มีทางไปเลยเมื่อก็ลงเท่านั้นทีัน,นั่นอดอดทนทนต่อสู้ คอความดอั่งแหละสู้มันมันไม่มีทางไปมันก็ลงของเขามันไม่ไปไหนแล้วใจอนี่มันอยู่ที่เดียวนะมันอยู่กับเราั่นนะถ้าหากเราอดทนแล้วก็เห็นตัวใจใจเป็นคนอดใจเป็นคนทน ทิงทั้งหลายทุกขเวทนากเลยกลับกลายเป็นแพ้ใจไปเใชยที่จริงไม่ใช่อะไรหรอกใจนั่นไปจับเวทนาคำว่าแพ้นะ่ะหมายความว่ามันเป็นโวหารถ้าเราอดทนเราตั้งใจต่อสู้เราไม่ยึดัเวทนานั้นเวทนามันก็หายไป เรียกว่าเราชนะถ้าไปยืดแต่เวลาต้องกลับคืนมาอีกเดี๋ยวพอเราแพ้มันผู้เดียวนั่นแหะเห็นนั้นเรียกว,ว่าตั้งสติกำหโนดจิตตรงนี้แน่วแน่ตรงอันเดียวอย่าไปส่งตามอาการมันอาการมาทั้งหมดอย่าไปส่งตามเป็นอาการของจิตทั้งนั้น เป็นอาการของใจถ้าเราจับตัวใจแล้วไม่ต้องส่งไปตามจิตมันก็เป็นภาวนาสมาธิเท่านันน้นเองที่อธิบายมาว่าเรื่องชีวิตเรื่องของน้อยก็หมายความถึงเรื่องมรารณาสตินั่นเองให้พิจารณามราณาสติ ว่าสิ่งใดที่มันตายกายทั้งหลายนี่มันมีสิ่งใดที่ตายที่จะนาถึงเรื่องมดทุกทุกส่วนนี้แต่มันตายไปตั้งแต่มือแต่เท้ามันเย็นมันชามันเย็นมันเหน็บมันชามันเย็นโดยตายไปทุกสิ้นทุกส่วน ตายไปตายไปหดไปหดไปมันตายมปนยังอุ่นอนยะ่างตึงหัวใจอุ่นในทางกลางอกนั้นอุ่นตรงงานกะลมหายใจตรงงานแหละถ้ามันเย็นหมดแต่ต้องมีลมหายใจความอบอุ่นนะั่นเป็นเครื่องให้เกิดลมหายใจความอบอุ่นถ้าม้วมีอบอุ่นแล้วนะมันก็เย็นหมด ไม่มีลมหายใจไม่มีลมหายใจรักษาอี่อันตัวใจแท้ไปไหนคะนี่ใจแท้มันก็ไปตามเรื่องของกรรมความเป็นกลางนั้นถ้าหากว่าหมดลมหายใจแล้วมันอยู่ไม่ได้อันตัวใจนั้นเรียกวลมหายใจต้องหายใจแต่จริงอยู่พ่อะมีลม มันจะค่อยอยู่ในนั้นข้าหมดลมแล้วก็ไม่มีไม่มันก็ไม่อยู่อย่างนั้นเรียงว่าลมหายใจถ้ากรรมดีมันก็ไปติดกรรมนะจะกรรมชั่วก็ไปติดกรรมชั่วนะจ๊ะอ,อันนั้นแหละอันที่รักษาไว้ไม่ได้เมื่อเรามีสติอยู่ดีๆที่จะรักษาตรงนั้นนะให้อยู่กลางๆนั้นนะเมื่อลมหายใจหมดแล้วไม่มีทางแล้ว ไปตามเรื่องเหตุนั้นถ้าหากเรารักษาสติควบคุมจิตอยู่ไดอยู่ตรงกลางในเมื่อมีสติอยู่เมื่อเรา,าหายใจมดไปก็อยู่ตรงกลางนั้นโดยอำนาจกำลังจิตมีพลังเพียงพอมันจึงไม่หวันหวว่นไหวเมื่อหวั่นไหวเอ็นเอียงไปทางไหน มันก็คงอยู่คงที่นาครั้นเมื่อมันไม่ไปตามกรรมชั่วกรรมดีแล้วมันก็เกิดไหนมันก็หมดเรื่องความเกิดมันก็ไม่มีนาฬน่าจึงต้องให้รักษาตรงนั้นะัิจาความตายเบ้ืองตนส่วนไหนมันตายมันหมดมันหมดลมไปมันเย็ดะไับันการไปทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละให้หมดให้ใหพิจารณาตรงนั้นนะจนกระทั่งจิตแน่วแน่จริงจริงเหมือนจังในเมื่อเรามีสติยอยู่ชีวิตยังอยู่นี่แหละมันจะไม่ปรากฏเลยกายก็จะไม่ปรากฏจะปรากฏติดใจในตรงนั้นน่ะตรงกลางนั่นเนื้อสาวันหายไปไหนไม่ปรากฏเฉพาะ ไม่ปรากฏเลยในตัวของเราความสุขความสบายเกิดขึ้นมาจากจิตที่มาไปยึดในสิ่งใดเป็นของโลกของว่างเป็นสิ่งที่ปรารถนาอย่างยิ่งคำว่าปรารถนา้เป็นคำพูดในตอนนั้นเรามีปรารถนาเลยหมดเรื่องแล้วไม่มีปรารถนา ยังไงพิจารณาตรงนั้นแหละอ่า,อาพิจารณากันบางคนจะสงสัยว่าทำไมยังต้องพิจารณาอาหารแปฏิกูรสัญญามไม่ใช่กรรมฐานความข้อนั้นเฉยว่ากรรมฐา,านเหมือนกันข้อที่เข้ามาสู่กายของเราเป็นกรรมฐา,านทั้งหมด เ,เ,ราาเราพิจารณาเรื่องอาหารเป็นของเรื่องชีตของเรามันเป็นปืนชีวิตให้เป็นอยู่อาหารนี้ปุขันตังปุขันตังไหลออกไหลเข้าอยู่อย่างนั้นคือไหลเข้าทางเท,าทวานปางมันก็ไหลออกไปทวานหนักทวารเบาถ้าจะเปรียบเหมือนกัน ที่ตกลงไปแล้วก็ไหลไปตามแม่น้ํามันอยู่ในร่างกายของเราไม่ค่อยพิจารณามันที่เรื่องเดื่องกายเป็นกรรมฐานทั้งหมดถ้าเราเป็นกรรมฐานเนี่ยคือเราพิจารณากายนี่แหละจิตเราอยู่แล้อยู่ตรงนี้คงที่แล้วไม่ไปไหนเป็นกรรมฐานเหมือนกันนั่นเกิดสลดทางเวทได้ กายของเราเน้อเป็นอย่างนี้เนาะมันต้องเลี้ยงดูกู้เสื้อให้หางการกินจึคเคยอยู่ได้ต้องทนุถนอมเลี้ยงดูทุกขณะทุกทุกวันทุกวันแต่ไหนแต่ไรมาเลี้ยงดูอยู่างนั้นจนกระทั่งเจ็บป่วยจนกระทั่งนอนกินนอนนอนอยู่กับที่ทำามาหากินไม่ได้คนอื่น ก็ต้องมาเลี้ยงอาหารถ้าหากไม่มีแล้วอาหารถ้าหากก็ไมามาหล่อเลี้ยงแล้วเป็นตายเลยยั้ไงก็ต้องตายเห็น,นั้นอาหารเนี่ยคอยหล่อเลี้ยงอยู่เสมอเสมอ,สมอจนกินไม่ได้กินนิดเดี่วนินนนนก็ต้องเอามาให้กินเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตให้เป็นอยู่ถ้าไม่ได้กินอาหารก็หมดเรื่องแล้ว มดเท่านั้นแหละเราปฏิญญาอย่างนี้มันเกิดความสรดสังเวชชีวิตอยู่ด้วยกับริ่งอื่นๆถึงปฏิกูรลลสัญญาก็จริงแหละแต่ว่าเราต้องอาศัยมันของปฏิกูลนลั่นแหละมันอยู่ด้ยของปฏิกูลนั่นแหละตัวของเราก็ปฏิกูลแล้วอาหารที่กินเอะไปก็ปฏิคูรเหมือนกันของเน่ากับของเน่าอยู่ด้วยกัน จนกลัวจะแตกสลายไม่มีดีมีดีอะไรหรอกคนเราเราวยกันทั้งนั้นเนี่เพียงแต่ว่าธาตุสี่กพรปรับปุงกันธาตุสีันี้ธาตุโป่ขกังเขามอพอกังเขาให้มันจเจริญงอกงามขึ้นเติบโตไปหน่อยหนึ่งกับพอได้ยี่สิบปียี่สิบห้าปีออยู่ที่ราคานี้พ่อแสดวมันก็ไม่โตขึ้นมาแล้ว สามสิบสี่สีบปีไปแล้วก็มีแต่จงหมดจะเปลืองไปสิ่งที่มีมีอยู่ก็ค่อยหมดค่อยเปลืองไปในร่างกายของเราเช่นอดเซลต,ต่างๆมันก็หมดก็สิ้นเปลืองไปอ่อนไปทุกวันจนกระทั่งแก่เฒ่าชรานั่นก็ไม่รับอาหารนะครับนี้สิ่งต่างๆมันหมดไปแล้วเรียลแรงก็อ่อนเสียไป ให้คนที่สุดดับแตกสลายลงไปเป็นดินน้ำไฟลมการดื่มนี่ถึงยังพิจารณาอย่างนี้พิจารณาเป็นนัเป็นกรรมาฐานหมดพิจารณาไม่เป็นไม่เป็นกรรมาฐานท่นั้นอยู่ที่พิจารณาอยู่ที่จิตของเราถ้าจิตของเรามันอยู่แล้วมันสงบแล้วพิจารณาได้กระดับเป็นกรรมาฐานมดถ้าจิตไม่สงบแล้วพิจารณาสูงสุดพิจารณาทงเรื่อง ธรรมะอันสูงอย่างเกษีสิตวัชพ้าสิบอนุสตีจิตก็ตามที่อธิบายมาให้ฟังมันก็ไม่เป็นกรรมฐานให้เหตุด้านจริงว่าไม่ควรที่จะคำหนึง่งไม่ควรที่จะคิด,ดว่าไม่ใช่กรรมฐานแท้จริงกรรมฐานนั้นที่พิจารณาอย่างนี้น ปินาเอาสตินะ่ะคุมจิตให้อยู่เะก่อนแลน้วค่อยน้อมมาโนปออิยนาถึงไม่นอมมันก็พิจาาเองแล้หอกคุมจิตอยู่แล้วคุมจิตไมาอยู่ไม่เป็นการหัดภาวนาคือหัดละหัดถอนหัดทิ้งหัดปล่อยหัดวางจริ่งทั้งหลายเพื่อมันติด อันในโลกนี้หัตคอยหัดวางที่หัดถอนเมื่อหร่เรียกว่าสัญญามันจำได้แน่ยังที่สุด